ก่อนนี้ผมมีเพื่อนเป็นนักธุรกิจ เป็นเจ้าของกิจการเยอะนะ เวลาไปดื่มกันไปเที่ยวกัน พวกเขาจะพูดกันถึงเรื่องทำเลขายของ product ตัวใหม่ แนวโน้มเศรษฐกิจ ส่วนผมนั่งใบ้แดก ไม่มีเรื่องจะคุยกับเขา ไม่รู้จะคุยอะไรกับเขา ไม่รู้ว่าตัวเองไปนั่งตรงนั้นทำไม หลาย ๆ ครั้งเข้า ผมก็ค่อย ๆ หายไปจากกลุ่มนั้น ผมไปอยู่กับกลุ่มที่ชอบคุยเรื่องสาว คุยเรื่องเที่ยว เรื่องไร้สาระทั่วๆไป โอ้ย ทางผมเลย นั่งดื่มกันได้ยันเช้า ไม่รู้มีเรื่องอะไรให้คุยกันนักหนา หัวเราะกันจนน้ำตาไหล มีความสุขที่อยู่กับกลุ่มนี้ วันเวลาผ่านไป พอผมเริ่มตั้งใจทำมาหากิน เริ่มจริงจังกับการสร้างเนื้อสร้างตัว ผมกลับไม่มีความสุขกับเพื่อนกลุ่มที่สอง พวกเขานั่งคุยกันเรื่องตลก ผมนั่งคิดหาทำเลเปิดร้าน เขานั่งนินทาคนอื่น ผมคิดหาวิธีทำมาหากิน ปรึกษาอะไรไม่ได้ เพราะแต่ละคนยังเอาตัวเองไม่รอด และแล้วผมก็นั่งสงสัย กูไปนั่งทำอะไรตรงนั้น กูไม่รู้จะคุยอะไรกับเขา ผมเริ่มคบหาเพื่อนที่ทำธุรกิจ เพื่อนที่เป็นเถ้าแก่ เพื่อนที่ประสบความสำเร็จ ทีนี้ผมมีเรื่องคุยกับพวกเขาทั้งคืน ผมได้ความรู้ วิธีคิด แนวทางการทำธุรกิจ ได้คำปรึกษามากมาย และไม่นาน ผมก็ประสบความสำเร็จตามเพื่อนๆในกลุ่ม ส่วนเพื่อนอีกกลุ่ม ชีวิตพวกเขายังเหมือนเดิม อยู่ที่เดิม นั่งนินทาเจ้านาย นั่งด่ารัฐบาล นั่งคิดว่าวันนี้จะไปกินเบียร์ที่ไหน ผมกลับไปนั่งเล่นกับพวกเขาเช่นเดิม สนุกสนานเช่นเดิม และพยายามที่จะชวนเขาคุยเรื่องอนาคต เรื่องทำมาหากิน แต่ไม่มีใครสนใจเลย สุดท้ายผมก็ปล่อยไปตามที่ธรรมชาติคัดสรร ทุกวันนี้เจอก็ยิ้มให้ ทักทายกันปกติ แต่ไม่ไปใช้เวลาด้วยเหมือนก่อน สองอย่างที่ผมเรียนรู้จากเรื่องนี้
1. เราเป็นคนแบบไหน เราจะถูกแวดล้อมด้วยคนแบบนั้น เราจะสนิทจะคุยเรื่องเดียวกัน 2. เมื่อก่อนเคยคิดว่าคนรวยแม่งหยิ่ง คบแต่คนรวยด้วยกัน ไม่คบคนจน ไม่คบคนไม่มีตังค์ ผมคิดผิด คนรวย คนสำเร็จ ไม่ใช่เทวดา เขาคุย เขาคบได้กับทุกคน เพียงแต่ความคิด ทัศนคติ มุมมอง ต่างกันเท่านั้นเอง มันทำให้เรากับเขาเหมือนมีอะไรไม่เหมือนกัน เหมือนคุยกันคนละภาษา ทัศนคติ วุฒิภาวะต่างกันสิ้นเชิง จากทั้งสองวง ผมเห็นข้อแตกต่างอย่างมาก คนสำเร็จไม่เสียเวลานั่งด่าใคร และไม่เสียเวลาคิดเรื่องที่ไม่มีประโยชน์กับชีวิต เขารู้ว่าเขาควรทำและไม่ควรทำอะไร ควรคิดและไม่ควรคิดอะไรกับคนล้มเหลว นั่งคุยกันตั้งแต่เรื่องคนข้างบ้าน ยันเรื่องดาวอังคาร แต่ละเรื่องที่คุย แต่ละคำที่พูด ไม่ทำให้เกิดปัญญา ไม่ทำให้ชีวิตดีขึ้นเลย พอเราเปลี่ยนวิธีคิด การกระทำเรา พฤติกรรมเรา วิถีชีวิตเรา อนาคตเราก็จะเปลี่ยน อยู่ที่เราที่จะเปลี่ยนมันให้เป็นแบบไหน ไปสังเกตดูนะ เด็กแว้นเขาก็จะคบแต่แว้นด้วยกัน ผีพนันมีแต่เพื่อนสนิทที่เป็นผีพนันเหมือนกัน นักกีฬารอบตัวเขามีแต่เพื่อนนักกีฬา นักธุรกิจในโต๊ะเขามีแต่นักธุรกิจ เราอยากเป็นแบบไหน นั่งโต๊ะไหน มีชีวิตแบบไหน เราเลือกได้ คุณอยากมีเพื่อนดีๆ คุณต้องดีก่อน อยากมีอนาคตดีๆ ความคิดคุณต้องดีก่อน น้ำไหลไปหาน้ำ ขี้ไหลไปหาขี้ แม่เหล็กไม่เคยดูดกรวดและทราย เราเป็นคนแบบไหน รอบตัวเราจะมีแต่คนแบบนั้น วันนี้ confirm ว่าคนสำเร็จกับคนล้มเหลว ไม่ได้ต่างกันที่ตำแหน่งหน้าที่ ไม่ได้ต่างกันที่เงินในบัญชี แต่ต่างกันที่ความคิด